สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้มาดูเทคนิค หรือวิธีปฏิบัติ ง่ายๆนะครับสำหรับกรณีที่เครื่องเลื่อยไม้นะครับสตาร์ทครั้งแรกที่เราทิ้งไว้หลายๆวันนะครับ เราไม่ได้ใช้มันนะครับ ให้ ติดแบบง่ายนะครับ เดี๋ยว มาดูวิธีกันนะครับ ทุกคน ตอนแรกก็ คือโดยปกติทั่วไปถ้าเราทิ้งไว้หลายๆวันเนี่ยมันก็จะสตาร์ทไม่ค่อยติดนะครับ ครั้งแรกมันจะสตาร์ทยากนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆสำหรับการสตาร์ทเครื่องเลื่อยไม้ครั้งแรกนะครับ ก็มีวิธีง่ายๆเดี๋ยวตามมาดูนะครับ ก็เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็ ดึงโช้คนะครับ ดึงโช้คตรงนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะครับ สตาร์ทเลยนะครับ สตาร์ทไปก่อน เนี่ยพอเราดึงไปมันมีเสียงเหมือนจะเริ่มสตาร์ทติดแล้วนะครับ เราก็ปิดโช้คนะครับ เราก็ปิดโช้คมัน ทีนี้เราก็สตาร์ท ต่อเลยครับ ง่ายๆเลยครับ เหยียบแล้วก็ นะครับง่ายๆครับ นี่ครับทุกคน สตาร์ทติด ทีนี้เราก็สตาร์ท ได้เลยนะครับ มันก็ติดแล้วคือ ครั้งแรกมันก็จะสตาร์ทยากนะครับ ทีนี้เราก็สตาร์ทได้เลยครับ ง่ายๆเลยครับ สตาร์ทได้ง่ายๆเลยครับ นี่ครับง่ายๆครับ เทคนิค ง่ายๆครับ เครื่องใหม่เครื่องเก่าก็จะเป็นอาการนี้เหมือนกันครับพอเรา หลักการมันก็คือเราเอาเครื่องตั้งไว้นานๆเนี่ยมันก็น้ำมันมันก็จะลงไปนะครับ น้ำมันมันยังไม่เข้ามาใน ตัวคาบูนะครับ หลักการก็มีแค่นี้เองนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ ทุกคนหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับ คนที่มีเลื่อย ยนต์นะครับ หรือว่าเลื่อยไม้ เอาไปใช้ ประโยชน์ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนก่อนนะครับโชคดีครับทุกคน